เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม E T E Chronicle นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG จากทีมสาวๆนะครับที่บังคับหุ่นยนต์ไปต่อสู้นั่นเอง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะเปิด Open Beta อยู่บน store ญี่ปุ่นนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมสำหรับคนที่สนใจนะฮะ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะครับเนี่ยตามที่เห็นเลยนะอ่ะนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับปะปนมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็อนาคตเนี่ยน่าจะมีภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมสำหรับการต่อสู้นะครับให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะเนี่ยครับกดเข้าไปอ่าแล้วมันก็จะให้เราไปทำการต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็จะเป็นด่านนี้นะที่ผมเข้าไปต่อสู้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมลองเล่นมาแค่เอ่อนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเอาแค่บางส่วนนะครับมาให้ดูนะอ่ะโอเค กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ในส่วนของการต่อสู้นะตอนนี้นะครับ ผมจะผ่านมาที่ด่านหนึ่งขีดหกแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า auto เนี่ยมันจะอยู่ที่ด่านหนึ่งขีดหกนะครับจะเปิดได้เนาะโอเคนะครับมาสู้ด่านหนึ่งขีดหกแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังเอ่อต่อสู้ได้แค่ดาวเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันจะมีระบบดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่ะลองไปต่อสู้ดูนะครับอ่าก็จะเป็นหุ่นยนต์สาวๆหน้าตาน่ารักเท่านั้นเลยนะครับสาวๆอ่ะนะครับนี่ฮะณตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะนี่อ่าแล้วก็ต้องทำการสำรวจก่อนนะครับ ซึ่งด่านหนึ่งขีดหกเนี่ยผมยังสำรวจไม่หมดนะครับอ่าเวลาในส่วนของการสำรวจเนี่ยมันก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ากล่องอะไรต่างๆให้เราสำรวจได้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะต้องมาสู้กับไอ้เจ้าบอสตรงนี้นะครับ นี่เลยจัดไปปึ๊บเข้าไปต่อสู้ครับผมอ่าเตรียมตัวเตรียมตัวปึ๊บนี่ฮะอ่ากดเข้าไปตรงนี้นะ เวลาเข้าไปต่อสู้เนี่ยเราจะต้องเสีย energy ด้วยนะครับ กดไปอ่าลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมลงไปต่อสู้เนาะ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะเพื่อที่จะให้มันจัดทีมแบบอัตโนมัติให้กับเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อมันลงมาไม่ครบเนี่ย แสดงว่าตัวละครบางตัวเนี่ยนะครับ เราต้องทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นเออไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเราต้องทำการอัปเกรดนี่ครับ อัปเกรดแบบนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้คืออัปเกรดได้นะอ่าพอเราอัปเกรดได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะจัดตัวละครลงไปเพิ่มเติมได้แล้วเนี่ยแบบนี้เห็นปะ อ่ะมันจะลงมาเพิ่มเติมได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าภาษาอย่างที่เห็นน่ะมันเป็นภาษาแบบนี้นะครับ เราก็อ่านไม่ออกถูกปะนะครับผมอ่ะก็กดไปเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ค่อยๆเล่นไปอ่ะมาแล้วนี่ครับ บรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบางทีก็จะไปต่อสู้บนบก บางทีก็จะไปต่อสู้ในทะเลแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ auto เนี่ยเราสามารถกดเปิดด้านบนตรงนี้เห็นป่ะที่มันหมุนๆอยู่นะครับเนี่ยกดแบบนี้นะครับ กดเลือกได้ว่าจะเราจะ auto แบบไหนนะครับ แค่นั้นเองนี่ครับก็ปล่อยให้มันต่อสู้ไปเลยนะชิวๆแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าด้านบนนะครับจะมี wave เนาะมีทั้งหมดสอง wave ด้วยกันนะครับสำหรับด่านนี้ นี่ฮะ อ่ามา wave ที่สองแล้วนะครับ อันนี้ตัวละครผมเนี่ยผมจะอัปเกรดมาอ่าโอเคขึ้นมาหน่อยละนะครับ มันก็เลยแบบผ่านเร็วเนาะ นี่ฮะโอ้โหต่อสู้กับบอสตรงนี้โอ้โหเลือดเยอะว่ะ นี่ครับใช้ท่าไม้ตาย ภาพถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับเกมนี้ครับ ถือว่าสวยเลยอะนะครับผมใครที่เป็นแนวแบบเออชอบแบบหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะตอบโจทย์ นี่จัดไป อืม คือผมแนะนำว่าถ้าเกิดงงๆนะ เวลากดต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็กด auto ไปนะครับ อย่างที่บอกไปว่า auto เนี่ยมันจะเปิดตอนด่าน หนึ่งขีดหก นะครับ อืม เอาดิเพื่อน สามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะ ลืมบอกไปนะครับ ด้านบนเนี่ย มีคูณหนึ่งคูณสองนะตอนนี้นะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าจะมีคูณสามคูณสี่ต่อหรือเปล่านะ เออ นี่ครับ ก็สู้ไป อ่ะ มาใช้ท่าไม้ตาย ฟึบ นี่ ตูม ตายเลยไหม ยังไม่ตายว่ะ โอเค ตอนนี้มีเอ่อสองหลอดนะครับเลือด แต่ถ้าไม่ตายไปต่อ นี่แน่ อีกหนึ่งหลอดครับ สุดท้าย
起動。
นี่ โอเค เรียบร้อย ตูม เออ นี่ฮะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของบรรยากาศ gameplay นะครับ การต่อสู้ของเกมนี้นะครับ นี่เห็นป่ะ มันจะมีภาษาอังกฤษมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นภาษาจีนญี่ปุ่นไปนะครับ โอเค ผ่านแล้วตรงนี้นะครับกด skip ข้ามเนื้อเรื่องไป เนี่ย แล้วก็สามารถเดินสำรวจต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือด่าน หนึ่งขีดหก เนี่ย เรายังสำรวจไม่เสร็จนะ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะสำรวจต่อได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะ มันถึงจะได้อ่าสามดาวมา เห็นป่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ได้สามดาวมาแล้ว แล้วก็ได้ของรางวัลตามนี้นั่นเอง ต่อมาตัวเกมนะครับ ก็จะมีการแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะ อันนี้นะครับ มาเอ่อตรงหน้าเอ่อจัดปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมนะครับผม นี่กดเข้ามาที่ อี ที อี ตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็เลือกตัวละครที่เราต้องการจะแบบเอ่ออัปเกรดได้เลยนะครับ กดเลือกเข้าไป อันนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนการสอนเพิ่มเติมแล้วนะครับ
私にあなたの傘をしなさい。
ก็กดเข้ามาเลือก
あなたを一人にしていたら、
นี่ฮะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่มันเพิ่มเข้ามา
私が安心できないの。
อ่ะ เราสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครได้นะครับโดยการกดตรงนี้เนาะ
パイロットシート
อ่าเราต้องมีของด้วยนะเนี่ย
少し広いと思う。
อัปเกรดขึ้นไปเห็นป่ะ ตอนแรกมันจะเป็นระดับ A นะตรงนี้นะครับ แต่พออัปเกรดอีกทีนึงเนี่ยกลายเป็นระดับ S แล้วนะครับ เราต้องมีเศษชิ้นส่วนตัวละครเพิ่มเติมนะครับ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการสอนนะ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ด่านต่อไปก็จะให้เราไปต่อสู้เนี่ย สองขีดหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ คืออันนี้มันบังคับให้ผมไปต่อสู้นะ เนี่ยผมเอ่อเลือกอะไรไม่ได้ ผมก็ต้องเข้าไปต่อสู้นะครับ กด skip ข้ามเนื้อเรื่องไป อ่ะ โอเค นี่พร้อมที่จะไปต่อสู้ แต่ว่าผมยังไม่ไปนะครับ พอมาถึงหน้าตรงนี้เนี่ย มันจะให้เรากดออกได้แล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้กดออกไปก่อนนะฮะ มาดูที่หน้าเมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรากดเข้ามาตรง อี ที อี อีกทีนึงนะครับ อ่า มันจะเป็นหน้าในส่วนของตัวละครที่เรามีอยู่เนาะนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครได้ครับว่าเราจะทำการอัปเกรดตัวละครตัวไหน นี่ฮะ ตัวเอ่อที่ผมอัปเกรดล่าสุดตัวไหนวะ ตัวระดับ S นี่ไงเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่กดเลือกเข้ามา แล้วก็ทำการแบบว่าอัพเลเวลมันเพิ่มเติมได้นะครับ กดเข้ามาเลือกด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็ใช้เจ้ายาตรงนี้อัพเลเวลเห็นปะ นี่ครับ จัดไปอัพปึ๊บ บูม นี่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวละครเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ให้เขาได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะเป็นการใส่อุปกรณ์นะครับ กดเลือกเข้ามา แล้วมันก็จะมีอุปกรณ์ให้เราทำการสวมใส่ให้เขาได้นะครับ หรือว่าจะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ก็ได้นะนี่ครับ กดอัปเกรดได้นะ กดเลือกนะครับ มาทำการอัปเกรดเห็นปะแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มาสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความสามารถไปเนาะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือในส่วนของหน้าตัวละครนะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกาชากันบ้างนะครับ กาชาก็มีเหมือนกันเนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ อี ที อี เหมือนกันนะนะครับ ผมอ่านแค่ อี ที อี ไง <laughs> มันเป็นภาษาเอ่ออ่านไม่ออกนะครับ โอเค กาชาเนี่ยจะมีหลายตู้นะเนี่ยครับเอ่อเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตู้ไหนดีนะ ตัวนี้ตัวนี้เออนี่ครับใช้เพชรในการเปิดได้นะครับผมเพื่อที่จะมาเลือกหาตัวละคร น่าจะมีเลือกหาอาวุธอะไรเพิ่มเติมด้วยแหละนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับอ่าโอเค ผมจะเลือกเป็นตัวละครตรงนี้ กดเปิดไปเลยสิบครั้ง จัดไปนี่ อ่ามาดูครับว่าจะได้ตัวละครดีๆหรือเปล่า มาแล้วนี่ครับ กดเลื่อนลงไปปึ๊บแล้วก็เลื่อนไปฮะนี่ตรงนี้ ผมว่าน่าจะมีตัวดีๆมั้งนะโอ้โยนลงมาแบบนี้ครับ จัดไปฮะ นี่นี่สีทองทองหรือเปล่า โอเค มาครับบูมโอเค อันนี้เป็นตัวระดับ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ตัวละครด้วยเป็นอาวุธ โอเคปึ๊บเฮ้ยอาวุธเหรอที่ผมสุ่มเนี่ย เออ นี่ไงตัวละคร เออ ตกใจนึกว่าจะไม่ได้ตัวละคร นี่ อ่า น่ารักอยู่ อู้ ระดับ เอส มาเลยทีเดียวเชียว แจ่มครับ นี่ แล้วก็ได้อาวุธมาด้วย คือสุ่มได้ทั้งอาวุธแล้วก็ได้ทั้งตัวละครประมาณนั้นน่ะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ นี่อาวุธสีม่วง เฮ้ยตัวละคร
勝利に
อ๋อ ตัวเดิมนี่หว่า อันนี้เป็นตัวซ้ำที่ผมได้มาแล้ว
その答えは防水性能が重要ね。
นี่ครับ อ่า น่ารักไหมล่ะ อันนี้เป็นระดับ เอ นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการเอ่อสุ่มกาชานั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของตัวเกมก็จะมีซองจดหมายตรงนี้ให้เรากดรับของรางวัลได้
は準備万端です。さんが最近の私は
นะครับ มันจะมีของแจกมาตอนช่วงแรกๆเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะ
身体状況が良好だって言ってました。
แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการแบบว่าเนี่ยมากดรับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ
だから。
นี่ครับ อ่าทำให้เลเวลเราอัพได้เห็นป่ะ อ่า เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนแบบอ่าความสำเร็จอะเนาะนะครับ ก็ลองเข้ามาเช็คเช็คดูแล้วกันนะ อ่าโอเค ต่อไปนะครับก็อะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆนะครับเราลองกดเข้ามาเช็คดูนะครับ
執行官さん、産毛は準備万端です。
เนี่ยพวกนี้นะ
デネブさんが
อ่ากดมาดูนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ อ่าสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนอื่นๆเนี่ยเรื่องเสียง เรื่องการปรับกราฟิกนะครับ ก็มาปรับเลยนะครับ ตามที่คุณสะดวกนะ ปรับตามผมเนี่ยก็จะได้ภาพตามที่เห็นเลยนะครับผม อ่าโอเค ต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับเราลองกดเข้ามาดู นี่ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับ อันไหนที่มันให้เราเปิดได้ แล้วก็ลองกดเปิดดูนะครับ อย่างเช่นกล่องอันนี้เห็นป่ะ เราจะได้ของมานะครับผม แล้วก็เนี่ยด้านล่างอันนี้อีกอันนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อในส่วนของการจัดทีมนะครับ เราสามารถจัดทีมได้เนาะ อันนี้ก็ผมสอนมาแล้วเนาะว่าจัดทีมยังไงเนี่ย กดให้มันจัดทีมแบบอัตโนมัติได้นะครับผมประมาณนี้โอเค
この程度の敵にも
ส่วนต่อมานะครับ
仕掛けに
อีกอันนึงนะก็คือตรงหน้าตรงนี้นะครับตัวละครที่ยืนยืนอยู่เนี่ย
執行官さん、産毛は準備万端です。
เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะ
デネブさんが。
แล้วก็มาทำการเลือกเปลี่ยนได้ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงดีเนี่ย ตรงนี้อุ๊ยเซ็กซี่ว่ะลองกดออกมานี่ประมาณนี้ครับเปลี่ยนได้
いえ、これだけ楽しめること。
แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นไม้แขวนเสื้อเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าการเปลี่ยน skin นะครับ ตัวไหนมี skin แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมี skin ของตัวนั้นด้วยนะ เออ นะครับผมประมาณนี้แหละนะ ก็เท่านี้แหละนะครับ เท่าที่ผมรู้ในส่วนของตัวเกมนี้นะ ใครอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับผมยังไงเนี่ยคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ